ร้องว้าวเลย All-New Suzuki Swift 2023 โฉมใหม่มาพร้อมขุมพลังไฮบริดเปิดตัวเร็วๆนี้กำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ สนับสนุนโดย Compact Brake เบรกยอดขายอันดับหนึ่งเชื่อมั่นในคุณภาพเชื่อมั่นใน Compact นับตั้งแต่ Suzuki Swift Generation ที่ 3 โฉมล่าสุดที่ขายในไทย เปิดตัวตั้งแต่ปี 2018 ก็ถือว่าเป็นรถ Eco Car 5 ประตูที่ประสบความสำเร็จไม่น้อย ถึงแม้น้องจิ๋วคันนี้จะเข้าสู่ปลายโฉมแล้ว แต่ยอดขายก็ไม่ได้มีวี่แววจะแผ่วลงเลย ล่าสุดมีเหยี่ยวข่าวกระซิบมาว่า ทางค่ายเตรียมคลอด Swift โฉมใหม่ออกมาเร็วๆนี้ ที่สุดไม่รอช้าเลยจะขอพาทุกคนไปล้วงลับข้อมูล ว่าทาง Suzuki จะซ่อนเซอร์ไพรส์อะไรให้เราได้ใจเต้นกันอีกหรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ Suzuki Swift โฉมใหม่ Generation ที่ 4 จะมาภายใต้รหัสโปรเจกต์ YED อ่านว่าอะไรนะ ดีไซน์ภายนอกจะยังคงกลิ่นอายความเป็นอีโคคาร์สไตล์ Swift โฉมเดิมอยู่ ซึ่งสื่อหลายสำนักก็คาดการณ์ว่าเจ้ารถคันนี้จะยังคงใช้พื้นฐาน Heartect Platform เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเสริมความแข็งแกร่งเพื่อความปลอดภัยให้กับตัวรถ รวมไปถึงเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ทางค่ายเตรียมจัดเต็มแบบไม่มีกัก แว่วๆมาว่า Swift โฉมใหม่นี้จะมีขนาดมิติตัวถังพอๆกับโฉมเดิม เพื่อคงความกระทัดรัดและเอกลักษณ์สไตล์รถอีโค ล่าสุดมีรูป spy shot จาก Auto Evolution หลุดว่อนโซเชียล โดยในภาพจะเป็นรถ Swift โฉมใหม่ที่กำลังวิ่งทดสอบในยุโรป ถึงแม้จะติดสติกเกอร์พรางตัวรถไว้อย่างแน่นหนา แต่ก็ไม่อาจหลุดรอดเหยี่ยวข่าวตาดีของเราไปได้ โดยรวมจะเห็นว่าทางค่ายลดความสปอร์ตและเส้นสายเหลี่ยมสันลง เน้นเป็นเส้นโค้งมนตามตัวรถมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบริเวณฝากระโปรงหน้าหรือส่วนอื่นๆรอบคันทำให้เจ้ารถคันนี้ดูน่ารักกระทัดรัดและเข้าถึงง่ายมากขึ้น นอกจากนี้ทางค่ายยังปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้ไฟหน้า LED มีขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมกระจังหน้ารังผึ้งทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ แถมยังใจดีเพิ่มช่องดักอากาศสีดำตัดกับสีตัวรถสไตล์ duo-tone ตรงข้างล่างกันชนหน้าให้อีกด้วย ส่วนด้านข้างจะมีการปรับให้หลังคาลาดเอียงกว่ารุ่นก่อนๆเพื่อให้เข้ากับสมัยนิยม แต่จุดที่แฟนๆซูซูกิเห็นแล้วอาจจะเสียดาย คือที่จับประตูหลังของโฉมนี้ถูกย้ายตำแหน่งจากที่ซ่อนไว้ข้างเสาสี่ท้ายรถ กลับลงมาอยู่ในตำแหน่งปกติเหมือนประตูหน้า เสียดายจัง ในขณะที่ด้านหลังยังคงความเป็นสวิฟด้วยไฟท้ายแนวตั้งชิ้นเดียว แผงทับทิมสะท้อนแสงบริเวณกันชนหลัง และสปอยเลอร์อันเล็กๆตรงประตูท้าย ส่วนล้อคาดว่าน่าจะมีขนาดพอๆกับโฉมปัจจุบันโดยจะเป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบขนาด 15 นิ้ว พร้อมยาง 175/65 R15 และล้ออลลอยขนาด 16 นิ้ว พร้อมยาง 185/55 R16 แล้วแต่รุ่นย่อย ดูไม่ได้ต่างจากโฉมเดิมสักเท่าไหร่ ช่วงล่างคาดว่าด้านหน้าจะเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังเป็นแบบ torsion beam เหมือนเดิม แต่จะมีการปรับจูนนิดหน่อย เพื่อแก้ปัญหาอาการกระด้างเวลาขนของเยอะๆที่เจอใน Swift โฉมปัจจุบัน และหากใครยังจินตนาการหน้าตาโฉมใหม่ไม่ออก นักแต่งภาพมือดีของสำนักข่าว Car Scoops อย่างคุณจอชบาร์นส์ก็ใจดีลงทุนแกะภาพ spy shot พร้อม render ให้พวกเราแบบเสร็จสรรพ ถ้าคันจริงสวยได้ครึ่งหนึ่งของภาพนี้นะ บอกเลยแฟนๆอาจจะรีบวิ่งกลับมาซบพี่ซูซูกิแน่นอน Suzuki Swift สเปคไทยโฉมปัจจุบันจะใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร 4 สูบ รหัส K12M ระบบหัวฉีดคู่ Dual Jet ให้กำลังสูงสุด 83 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 108 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT แต่จากที่เราไปสืบมา ดูมีขุมพลังที่จะเหมาะกับเจ้าน้องจิ๋ว Swift โฉมใหม่อยู่ 3 แบบ เครื่องยนต์ตัวแรกจะเป็นเครื่องเบนซิน 1.4 ลิตร รหัส K14D Booster Jet พ่วงเทอร์โบ แบบเดียวกับ Swift Spec ยุโรปให้กำลังสูงสุด 129 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 235 นิวตันเมตรที่ 2,000 รอบต่อนาที พ่วงกับระบบ SHVS Mild Hybrid System 48 โวลต์ สามารถเพิ่มกำลังตัวรถชั่วคราวได้สูงสุด 10 กิโลวัตต์ หรือราวๆ 14 แรงม้า ขุมพลังที่ 2 คือเครื่อง K12N ที่อยู่ใน Swift Spec India หรืออาจจะเป็น K12 Gen ใหม่ที่พ่วงกับระบบ HSVS Mild Hybrid System 48 โวลต์เช่นเดียวกัน คาดว่าจะมีกำลังสูงสุดมากกว่า 90 แรงม้า และแรงบิดมากกว่า 113 นิวตันเมตร มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะ และเกียร์ CVT และเครื่องยนต์ตัวสุดท้ายที่กำลังเป็นที่ฮือฮาอยู่ในขณะนี้ คือเครื่องไฮบริดใหม่ล่าสุดที่ทาง Suzuki และ Toyota เคยจับมือร่วมกันแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีรถยนต์ไฮบริดในช่วงปี 2019 ไม่แน่นะ น้องใหม่คันนี้อาจได้ชิมลางด้วยการใช้เครื่องบล็อกนี้จากทาง Toyota ก็เป็นได้ ก่อนที่เราจะพาไปลุยข้อมูลเด็ดกันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ ถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่มีรูปภายในของ Swift โฉมใหม่หลุดออกมาให้ได้ชมกัน แต่ที่สุดได้ไปสืบราชการลับจนทราบมาว่าดีไซน์ภายในของน้องจิ๋วคันนี้น่าจะอ้างอิงจากรุ่นพี่อย่าง Suzuki Grand Vitara และ Baleno ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆ ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่าบริเวณคอนโซลหน้าหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์แบบ two-tone แถมยังมีเส้นสายโค้งมนเข้าหาช่องแอร์ตรงกลางเพื่อเพิ่มความล้ำสมัย นอกจากนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ตัวเข็มมาตรวัด จอแสดงข้อมูลการขับขี่ MID และจอกลางระบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วของ Grand Vitara และ Baleno ยังมีดีไซน์เหมือนกันอย่างกับแกะ ดีไซน์ของ Swift โฉมใหม่ก็น่าจะออกมาในแนวทางเดียวกัน ซึ่งจอกลางแบบใหม่นี้จะมาพร้อมกับระบบ Smart Play Pro Plus ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto และมาพร้อมกับระบบสั่งการด้วยเสียง AI นอกจากนี้อาจจะมีจอ Head Up Display ที่พับเก็บได้ให้มาอีกต่างหาก ถ้าออปชั่นภายในทั้งหมดถอดแบบมาจากรุ่นพี่จริง ก็ถือว่าพี่ซูเดินเกมได้ชันฉลาดพอสมควร เพราะทางค่ายไม่ต้องไปนั่งพัฒนาดีไซน์ใหม่ให้เสียเวลา แถมยังประหยัดต้นทุนได้อีกด้วย ส่วนออปชั่นอื่นๆจะมีอะไรอีกบ้าง อาจจะต้องรอลุ้นกันอีกที แต่ถ้าว่ากันตามตรง หนทางในสมรภูมิของ Suzuki ครั้งนี้ อาจไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะล่าสุดคู่ปรับในตลาดอย่าง yaris ativ Sedan จากพี่ใหญ่ Toyota ก็อัดทั้งออปชั่นและสเปคในราคาแสนเย้ายวนใจมาให้กันแบบจุกๆ แถมแว่วมาว่าทางค่ายนั้นจะปล่อยก๊อก 2 ด้วย Yaris 5 ประตูในปี 2023 ที่จะถึงนี้อีกด้วย แม่ถ้าพี่ซูคิดจะต่อกรหวังช่วงชิงบัลลังก์ครองใจแฟนๆ คนไทยแล้วล่ะก็ อาจจะต้องทำการบ้านหนักหน่อยละคราวนี้ หากเราดูยอดขายโดยรวมของรถในกลุ่ม eco car 5 ประตู หรือ B Segment Hatchback ในช่วงเดือนมกราคมถึงกันยายน 2022 ที่ผ่านมาจะเห็นว่า รถในกลุ่มนี้มียอดขายรวมถึง 56,731 คัน และที่พีคสุดๆ คือ Suzuki Swift ครองตำแหน่งอันดับ 3 กวาดยอดขายไปได้ถึง 6,529 คัน คิดเป็น 11.5% ของยอดขายทั้งหมด เป็นรองแค่ Toyota Yaris และ Honda City เท่านั้น ถือว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ที่สำคัญ Swift เองก็โชว์ให้เห็นถึงความสำเร็จของ Suzuki ในไทยได้ชัดมากๆ เพราะไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี Swift ก็ยังครองใจแฟนๆ ชาวไทยได้อย่างเหนียวแน่น เมื่อเทียบยอดขายในช่วง 9 เดือนแรกของปี 2022 กับปี 2021 ที่ผ่านมาจะเห็นว่า ยอดขาย Swift โตขึ้นถึง 33.44%เลยทีเดียว นี่เลยน่าจะเป็นจังหวะที่ดีที่ทางค่ายจะปรับโฉม Swift รุ่นใหม่ พร้อมยกระดับขุมพลังให้เป็นแบบไฮบริดลูกผสม หรือเป็นรถไฟฟ้าเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้งานมากขึ้น บวกกับทางภาครัฐเองก็หันมาผลักดันรถ EV พร้อมประกาศจะปรับขึ้นภาษีรถยนต์เครื่องสันดาปล้วนในปี 2025 ก็ยิ่งทำให้ค่ายรถยนต์ต้องรีบปรับตัว และเดินหน้าพัฒนารถในค่ายกันจ้าละวัน เพราะไม่แน่นะ ว่าต้นทุนการผลิตรถเครื่องน้ำมันล้วนในอนาคต อาจจะเพิ่มขึ้นจากการเก็บภาษีสุดโหดของรัฐบาลก็เป็นได้ ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันอีกที ว่าหลังจากที่ Suzuki เตรียมเปิดตัว Swift โฉมใหม่ในไทยกันในช่วงปีหน้า จะนำ Swift ขุมพลังไฮบริดเข้ามาขายในไทยด้วยหรือเปล่า อีกไม่นานเกินรอเราคงได้รู้กันว่าเจ้ารถชูธงของ Suzuki ในไทยคันนี้จะมีสเปคจริงเป็นอย่างไร และจะยังครองใจแฟนๆชาวไทยได้เหนียวแน่นเหมือนเดิมไหม หากมีข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อไหร่จะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันแน่นอน และคุณล่ะครับกำลังรอน้องเล็กคันนี้กันอยู่หรือเปล่า มาร่วมคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ